ทำไมไม่เห็นมีใครพิมพ์ว่าเพื่อนรัดกูมั่ง
เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับ
ดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ไอกากเล่นโคตร
ไอกากพ่อมึงดิสัตว์นั่นกูตายเลย มึงโดมาหาพ่อมึงดิคำอปีอย่างนี้ไอสัตว์กูเสียสมาธิชิบหาย
อีกที่เน้นมีแต่เด็กกระโปงกากากทั้งนั้น
ใช่ครับผมเกมนี้จะแพ้ชนะก็ขึ้นอยู่กับกูนี่เหรอวะกูตายนะไม่มากูตายจริงนะ เอ้ยมันเห็นกูเหรอวะ เอาแค่นี้แหละกูเอาแค่นี้แหละ เออมาราชาเลือดน้อยราชาเลือดน้อย ยิงมัน เมลสุ อ่ะราชาเลือดน้อยราชาเลือดน้อยไป อ่ะ กูเล่นให้ขนาดนี้แล้ว
อยากโดนกระทืบปากว่าจัดให้ทีฮ่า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 
มาดิมึงมาใกล้ส้นตีนกูดิเฮียฮ่าฮ่าพ่อมึงอะ เฮ้ย โอ้โหฟิกฟิกโอ้ยไอ้เฮียเสียสมาธิชิบหาย ฮ่าฮ่าพ่อมึงดิเฮ้ย เจอกูเจอกู double จุกเจอกูซุปเปอร์จุก นี่ stun ให้เพื่อนเราออกทำเพื่อทีมทำเพื่อทีมทำเพื่อใครสักคน